ขอต้อนรับคณะผู้บริหารและพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน สายการบินการบินไทยรวม 50 คนครับ
โอ้โหแอร์โฮสเตสกัปตันแต่ละคนดูดีทุกคนเลยครับ
ทุกคนทั้งสวยทั้งหล่อการบินไทยอะเนาะเขาคัดคนสวยคนหล่อมาแล้วค่ะ
สายการบินและคุณเท่าฟ้านะคะ สายการบินตอกแต่ก็รักคุณหมดใจเหมือนกันค่ะ
ทีมสีเขียวครบเวลา 5 นาทีไปแล้วนะครับเข้าครัวได้
ครับ
โอ้ตาน้อยปลาหมึกเก็บไปดิปลาหมึกอะปลาหมึกปลาเค็มเก็บ
ค่ะเชฟ
สวัสดีครับกัปตันวิรัตครับ ขอให้กัปตันวิรัตเล่าเรื่องโครงการ Street to Sky ให้พวกเราฟังหน่อยครับ
ก็เราต้องบอกถึงแคมเปญใหญ่ของเราก่อนคือ Good Taste for a Good Cause คือเราไม่ใช่ให้บริการอาหารรสชาติที่อร่อย และเพื่อสุขภาพผู้โดยสารเท่านั้นเราต้องดีต่อใจดีต่อชุมชนของคนไทยด้วยนะครับ คือโครงการนี้เราจะคัดสรรผู้ประกอบการไทยนะครับ อาหารที่เราหากินได้ง่าย อย่างเช่น พวกผัดไทยเอ่ยแม้กระทั่งผัดกะเพรา
ครับเรียกได้ว่านำอาหารสตรีทฟู้ดขึ้นไปเสิร์ฟบนท้องฟ้านั่นเอง
ใช่ถูกต้องครับ
เอกกัปตันครับค่าหัวอาหารของเราเป็นไงบ้างครับ
คาดหวังความอร่อยฮะแล้วก็ทำจากใจซึ่งผมเชื่อมั่นว่าทุกคนนี่ใจมาเต็มที่
ครับขอบคุณมากครับนะครับ
ขอบคุณครับ
กัปตันครับขอบคุณครับ
ครับ
Heliconia H Group.